สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงน้อย วันที่ 4 สิงหาคม 2564 กศน.ตำบลแวงน้อย เข้ารับเกียรติบัตร รางวัลชมเชย โครงงานวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์โคมไฟจากกระดาษหนังสือพิมพ์เก่า จากการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์กศน.ประจำปี 2564 จากท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น และในวันเดียวกัน นางสาวสุดคนึงภูชาดา ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอแวงน้อย ได้รับมอบหมายจากนายชิษณุพงษ์ชัยสิทธิเสนา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงน้อย รับมอบทานน้ำใจจากพันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เพื่อส่งมอบทานน้ำใจให้กับผู้กักตัวโรคโควิด -19 กศน.ตำบลท่านางแนว และกศน.ตำบลท่าวัด ที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางชุมชน จัดตั้งเป็นสถานที่กักกันและศูนย์พักคอย วันที่ 11 สิงหาคม 2564 กศน.อำเภอแวงน้อย จัดกิจกรรมโครงการล้านเมล็ดพันธุ์สธ.ห่วงใย ต้านภัยโควิด เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยบุคลากรจากทุกกศน.ตำบล ร่วมกันปลูกต้นฟ้าทลายโจรในสถานศึกษา วันที่ 13 สิงหาคม 2564 ตัวแทนบุคลากรกศน.อำเภอแวงน้อย ร่วมลงนามถวายพระพร เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอแวงน้อย วันที่ 17 สิงหาคม 2564 กศน.ตำบลท่าวัด ได้จัดกิจกรรมโครงการโคกหนองนาโมเดล ณ โรงเรียนป่าไม้อุทิศ บ้านลาด ตำบลท่าวัด อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น และในวันเดียวกัน กศน.ตำบลก้านเหลือง ได้จัดอบรม หลักสูตรการทำเจลล้างมือ สำหรับประชาชนที่สนใจ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในวันที่ 17 และ 18 สิงหาคม 2564 กศน.ตำบลก้านเหลือง กศน.ตำบลแวงน้อย และกศน.ตำบลทางขวาง ได้จัดโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตร Digital Literacy และหลักสูตร E-commerce การค้าขายออนไลน์ โดยผู้เข้ารับการอบรม จะได้รับความรู้เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เพื่อการกระจายสินค้า และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ภายใต้มาตรการการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 วันที่ 19 สิงหาคม 2564 กศน.ตำบลก้านเหลือง ได้จัดกิจกรรมโครงการให้ความรู้ด้านการศึกษาออนไลน์ ให้กับนักศึกษากศน.ตำบลก้านเหลือง เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบัน วันที่ 19 และ 20 สิงหาคม 2564 กศน.อำเภอแวงน้อย ได้จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2564 ผลที่ได้รับ ผู้เข้ารับการอบรม ได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารภาษาอังกฤษเบื้องต้น ในการขายสินค้าเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน วันที่ 23 สิงหาคม 2564 กศน.อำเภอแวงน้อย ได้รับการนิเทศกำกับติดตาม ผลการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2564 ภารกิจต่อเนื่องการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากคณะผู้นิเทศ นำโดยท่านศึกษานิเทศ ดร.สวรส ผลโคตรและคณะ ซึ่งได้รับข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของบุคลากร ซึ่งกศน.อำเภอแวงน้อย จะนำข้อเสนอแนะที่ได้ไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงน้อย ขอขอบคุณค่ะ